รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะบาสนะคะ วิรัญญากิ่งแก้วก้านทองค่ะ เป็นผู้บริหาร The White House Clinic คลินิกความงามใจกลางเมืองพระนครศรีอยุธยาค่ะ สำหรับ The White House Clinic ของเรานะคะ จะบอกเลยว่าจุดแข็งของเราคือทีมแพทย์ค่ะมากฝีมือนะคะ เราคัดสรรคุณภาพของคุณหมอประสบการณ์กว่า 15 ปี รวมแต่ละท่านนะคะ ฝีมือแบบฉมังเลยด้านการปรับรูปหน้ามารวมไว้ที่นี่แล้วค่ะ The White House Clinic ค่ะ ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะคลินิกของเราที่ยืนมาได้ทุกวันนี้นะคะ มากกว่า 4 ปีเข้าปีที่ 5 แล้ว ตอนนี้จุดเด่นของเราอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เป็นจุดแข็ง number one เลยก็คือตัวยาที่ได้มาตรฐานนะคะ ของเราจะดีลตรงไม่ผ่านงานหิ้วนะคะ มาตรฐานอย.ไทยทุกตัว และที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวยาทุกตัวเนี่ยจะต้องคัดสรรเกรดพรีเมียมเพื่อนำสู่ลูกค้าค่ะ สำหรับเครื่องมือของเรานะคะ ก็ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์และเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยนะคะนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Ultralift นะคะที่เราจะใช้ยกกระชับผิวหน้า หรือว่านวัตกรรมปั่นเกล็ดเลือดโดยเครื่อง PRP นะคะ รวมถึงเลเซอร์ต่างๆ แล้วก็เครื่องมือเกี่ยวกับ skin ทำหน้าใส 10 ขั้นตอนอะไรอย่างนี้ของเราก็เรียกได้ว่า เป็นอุปกรณ์ที่แบบเจ๋งที่สุดที่จะคัดมาได้ให้สู่คุณลูกค้าได้ลองใช้กันค่ะ และไม่ใช่เพียงแต่ด้าน skin ด้านเดียวนะคะ ของเราอะค่ะที่โดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องเส้นผมค่ะ การปลูกผมถาวรนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าเป็นที่แรกที่เดียวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และมีการบอกต่อกันมากที่สุดเลยค่ะ สำหรับลูกค้านะคะ ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียงนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาทางด้านต่างๆนะคะ ก็ The White House Clinic นะคะ พร้อมที่จะให้บริการไม่ว่าจะเป็นด้านศาสตร์การชะลอวัยหรือการปรับรูปหน้านะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องเส้นผมนะคะ ก็ขอให้นึกถึงที่เราเป็นที่แรกนะคะบาสนะคะ คุณหมอทีมแพทย์และน้องๆนะคะ พนักงานที่นี่พร้อมให้บริการดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดทุกขั้นตอนแน่นอนค่ะ